เขานะคะคนที่อยู่ในใจของคุณนะ เขาคิดว่าคุณนะคะคือคนที่ใช่ของเขาแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะจะให้คำตอบอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางช่วงบางตอนนะ หรือนะคะอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ก็ขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณค่ะ โอเค มาเริ่มเลยนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ห้าถ้วยกลับหัวน่ะ เสียใจ ทุกข์ใจ เศร้าใจ ผิดหวังนะคะ กับเรื่องราวบางอย่างในชีวิตของคุณนะ อ่ะ ใบที่สองเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็ใบที่สามเป็น The Fool คือตอนนี้พลังงานของคุณอย่างที่บีพูดแหละว่า อ๋อ มีเรื่องราวที่เข้ามาทำให้คุณทุกข์ใจค่ะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องครอบครัวนะ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดมารอบๆตัวของคุณนะ คุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณกลัวน่ะ มันทำให้คุณกังวล มันทำให้คุณกลัวว่าจะผิดพลาดแบบเดิมอีก ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ากลัวปัญหาเดิมๆมันจะเกิดขึ้นอีกนะคะ ค่อนข้างที่จะขาดความมั่นใจในตัวเองในช่วงนี้นะ อารมณ์นะคะ ก็ต้องบอกว่า ขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยคงที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะ บางครั้งก็เศร้า เศร้าง่ายๆเลย บางทีอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่ก็คือเหมือนกับว่าเรื่องราวในอดีตอะ อยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาในความคิดทำให้คุณเศร้าในณเวลานั้นนะคะ แต่บีอยากจะบอกว่าถ้าในตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเองนะกำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ บีอยากจะบอกว่าขอให้คุณนะ ก้าวไปข้างหน้าได้เลย ไม่ต้องไปกลัวค่ะว่าสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วนะคะ คุณจะภูมิใจในความเป็นตัวของคุณ เพราะว่าทุกๆความสำเร็จอะค่ะ มันมาจากความพยายามของเรานะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกเราอาจจะยังไม่สำเร็จอะค่ะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามอะ มันอาจจะสำเร็จก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรไปแล้วมันยังไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรานะ แล้วเราก็คือสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อ ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าคุณนะคะ ที่บีพูดแบบนี้นะ เพราะบีเองก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ มันไม่มีใครแบบเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกค่ะทุกคน มันอยู่ที่การฝึกฝนของเราทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบีเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ เพราะตอนนี้คุณค่อนข้างขาดความมั่นใจในตัวเอง คุณต้องเติมความมั่นใจให้กับตัวเองนะ อ่ะ ขอดูพลังงานฝั่งของเขานะคะ สามถ้วยนะ อัศวินถือไม้ เขาเป็นคนใจร้อนนะ คนคนนี้น่ะ <coughs> อืม เขาเป็นคนใจร้อนนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีความเจ้าชู้ในตัวเองด้วยอะ แต่ก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ คือตัวเองอะค่ะ เจ้าชู้ได้ คุยกับ เอ่อ หลายๆคนได้ แต่ถ้าหากว่าคุณนะคะไปคุยเนี่ยไม่ได้เลยนะ เขาค่อนข้างหึง แล้วก็ค่อนข้างหวง แล้วก็หึงแรง หวงแรง คำพูดอะ เวลาที่เขาพูดเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะฟังแล้วก็คือเจ็บปวดนะคะ ค่อนข้างเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจมากๆเลยนะ ตัวของเขาเองเนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้เนาะ พลังงานของเขาน่ะ เขาน่าจะกำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวของเขาเองต้องรับผิดชอบเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวของเขาเนาะ หรือหน้าที่การงานของเขาอะนะคะ ที่บางครั้งตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่า อยากทำให้มันเสร็จเร็วๆ อ่า อยากให้มันถึงเป้าหมายเร็วๆ แล้วเขาก็เลยใช้ความใจร้อนของเขานี่แหละ จนสุดท้ายอะ กลาย เอ่อ กลายเป็นว่า จากที่มันจะสำเร็จนะคะ ก็กลายเป็นผิดพลาดขึ้นมา แล้วต้องมีการแก้ มีการปรับ มีการขยับนู่นขยับนี่นะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทาง ก็ต้องบอกว่านะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ใจร้อนนี่แหละ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเขาที่เขาก้าวเดินนะคะ ก็จะมีกว่า ก็จะมีความสะดุดนะคะ ตะกุกตะกักบ้างเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างอะค่ะ มันผ่านพ้นไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ คือความที่เขาเองอะเป็นคน friendly นะ เป็นคนที่แบบ อืม เจ้าชู้นี่แหละ เอาง่ายๆเลยนะ พอดูแล้วมันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองยังมีความสุขนะคะ ยังมี เอ่อ ความสนุกในชีวิตนะคะ ที่ยังอยากที่จะไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อน ถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนเขาเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังหรือว่าชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์นะ ถ้าดูจากพลังงานหลักของเขาตรงนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่านะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์น่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปตอบคำถามนะ ขอดูสถานการณ์สักนิดนึงนะคะ ใช่จริงๆล่ะเนี่ย ราชาถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้น่ะ ตัวของเขาเองอ่ะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆเลย อะไรก็ตามอ่ะเขาทำได้นะ แต่คุณน่ะไม่สามารถทำเหมือนที่เขาทำได้นะ เขาค่อนข้างที่จะห่วงคุณนะ แต่ตัวเองคือแบบไม่ได้หยุดอะค่ะ ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณน่ะแอบเจ็ดดาบนะคะ ความสัมพันธ์นี้น่ะ ในณเวลานี้เนาะ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผย ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนรู้กันเพียงแค่สองคน นะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเรื่อยๆมากกว่า อืม บางทีอะค่ะ เหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ย คุณและก็เขาอะอาจจะมาคุยกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วตัวของเขาอะก็เงียบไปก็หายไป แล้วก็คือมีการกลับมากันใหม่ เป็นการมามาหายหายในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอเท่าไหร่อ่ะ เพราะตัวของคุณเองอะค่ะ จากพลังงานของคุณเนาะ บีก็มองว่าการที่คุณเป็นแบบเนี้ย กลัวว่าต้องเจอกับปัญหาเดิมๆซ้ำๆ หนึ่งเลยก็อาจจะมาจากปัญหาเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ที่ความรักมันไม่มีความสม่ำเสมอเลย เขานึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไปนะคะ ไม่ได้ถนอมน้ำใจคุณเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์ในความสัมพันธ์มันก็เลยไม่มีความชัดเจนเลยนะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างอะมันเหมือนจะไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ อืม สถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้นะ อ่ะแล้วมาดูซิว่านะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาแล้วหรือยัง ราชินีถือดาบ หนึ่งดาบ <coughs> หนึ่งไม้ เรามีไพ่โนขึ้นมาตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวบีขอพี่ไพ่ออราเคิลด้วยเลยก็แล้วกันนะ บีอยากเห็นคำตอบแล้วแหละ อืม แต่ว่าขอเช็คคำตอบให้ชัวร์ๆอีกสักนิดนึงนะคะ ใครที่คาดหวังคำตอบที่ เอ่อ สมหวังแบบแฮปปี้ บีก็ต้องบอกเลยนะว่าทริปเนี้ยไม่ได้จริงๆค่ะ อ่ะ แต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะ มันอาจจะบอกว่ามีความทุกข์เข้ามาแหละ มันไม่ได้มีแต่ความสุขเนาะ มันไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวในความสัมพันธ์เนี้ย ก็เหมือนกับสิ่งที่คุณเจอมาตรงนี้นี่แหละนะคะ อ่ะ จากทั้งหมดไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คำถามของเราเนาะว่าเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาแล้วหรือยัง ต้องบอกตามตรงนะคะว่าเขาอะ ยังไม่ได้คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาในตอนนี้ เขายังไม่ได้คิดที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณในตอนนี้หรือว่าเร็วๆนี้นะคะ ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ของคุณและเขาตัวของเขาเองอะค่ะ ยังไม่ได้มองถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ แต่ แต่นะคะ มันมีไพ่ที่ขึ้นมาพลิกสถานการณ์อะทีหลังนะทุกคน เนี่ยนะคะ แต่ถ้าเวลาผ่านไปแล้วนะเหมือนตัวของเขาเองอะค่ะ แสวงหาคนที่ใช่ไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ยังมองว่าคุณน่ะไม่ใช่ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็จะรู้ว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ของเขา มากที่สุด อืม เพราะว่าตัวของเขาเองอะตอนที่แบบว่า อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณใช่ไหม ตลอดระยะเวลาเนาะ มันมีแต่ การทำอะไรลับหลังกัน มันมีแต่การใช้อารมณ์ มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่ประเด็น มันมีแต่เรื่องราวที่มันพูดคุยกันแล้วมันก็ไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็มันมีแต่ความเหงา ความเศร้า ความโดดเดี่ยว ความท้อ ความทุกข์นะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มากๆ จนทำให้คุณเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะกลัวในเรื่องของความรัก กลัวความเสียใจ กลัวความผิดหวัง แล้วบางครั้งเนี่ยคุณเองก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกัน เพราะก็กลัวว่านะคะจะเจอกับความรักที่มันเป็นแบบนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นนะ สุดท้ายแล้วตัวของเขาเองอะค่ะ จะรู้ว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่จริงๆ แต่แค่มันจำเป็นต้องรอเวลา ถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้นะ บีก็บอกได้เลยว่าตัวของเขาเองก็จะรู้ตัวเองค่ะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ในณเวลานี้ที่เราเปิดไพ่กันเขายังไม่รู้ อืม นะคะ ในณเวลานี้เขายังไม่รู้ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าตัวของเขาเองก็คือยังต้องการมีคุณอยู่อะยังไม่ต้องการที่จะปล่อยมือจากคุณไปอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะรักษา ไม่ได้คิดที่จะถนอมในตอนนี้ นะคะ อืม แต่ถ้าหากว่าระยะไกลๆเนี่ยนะ ถ้าถามว่าเขาจะ เอ่อ เขาจะจริงจังกับคุณไหม เขาจะให้คุณเป็นคนที่ใช่ของเขาได้ไหม บีก็บอกได้เลยว่าได้ ถ้ามันเป็นระยะยาว แต่ในณเวลาเนี้ยค่ะ คุณยังไม่ใช่สำหรับเขาในความคิดของเขานะ อืม ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าดูแลเขาดีนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่ตัวของเขาเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะหยุดหยุดอยู่ที่คุณในเวลานี้หรือว่าเร็วๆนี้ มันต้องใช้เวลาไปอีกอะค่ะ อ่ะ อย่างน้อยเลยนะ เลขสามนะคะ เลขสามนะ สามเดือน ถ้าสามปีมันจะนานไปไหมอะ เออ มัน อ่ะ เลขสามกับเลขห้านะคะ สามเดือนห้าเดือน สามเดือนห้าเดือน อืม แต่ถ้าเป็นปีก็อย่างที่บีพูดไปอะนะ ว่ามันจะนานไปหรือเปล่าอะนะ เพราะว่าดูแล้วตัวของเขาเองน่ะ จะรู้ตัวก็ต่อเมื่อนะคะ เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเขาแบบไปโดนกระทำมาน่ะ จะเรียกว่ากรรมอะ ตามเขาทันก็ได้นะ เหมือนกับเขาต้องไป ต้องไปโดนแบบเนี้ยแหละ อ่ะ โดนคนอื่นเขาทำไอ้ลับหลังแบบนี้ละค่ะ เขาก็จะรู้ตัวเองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่สำหรับเขาที่สุดแล้ว คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว คุณคือคนที่ให้เขาอะโดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลย สุดท้ายแล้วอะเขาจะรู้ แต่บีอะบอกได้เลยว่ามันไม่เร็วค่ะ ไม่เร็วเลยนะทุกคน คือแบบว่าคือช้ามากๆอะ อย่างที่บีพูดไปไงว่าถ้าหากว่าคุณหวังคำตอบที่แบบ happy ending นะ กว่ามันจะถึงวันนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะนานแหละ ซึ่งบีก็มองว่าระยะเวลาเดือนน่ะ บีว่ามันก็ไม่น่าใช่ บีว่ามันน่าจะเป็นปีมากกว่ากว่าเขาจะรู้ตัวเองอะ ซึ่งบีก็มองว่าคุณและเขาคบกันมานานแล้วนะ คบกันมานานแล้วนะคะ แล้วเขาก็ทำให้คุณเสียใจแบบซ้ำๆซ้ำๆอ่ะ โดยที่เขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าผิดเลยอ่ะ แต่แค่รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เขาทำได้อ่ะ แอบขอพี่นางฟ้าหน่อย เนี่ยคุณทั้งสองคนเนี่ยมีมีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันมานะ แต่ว่าพี่นางฟ้าก็เตือนแหละค่ะว่าอย่ารักมากจนเกินไปนะคะ จนความรักนั้นกลับมาทำร้ายเราเอง เราจะต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะ รักตัวเองให้เป็นค่ะ ดูแลใจตัวเองให้เป็นค่ะ แล้วใจคุณจะเข้มแข็ง เพราะตอนนี้บีมองว่าใจคุณอะค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อและความศรัทธาในความรักนะ ว่าคุณจะได้เจอกับความรักที่ดีในอนาคตนะคะ เนี่ยความรักเนี้ยมัน toxic มันเป็นพิษ มันอึดอัด มันแบบ มันดึงพลังงานชีวิตแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยยังต้องการเขาบีก็บอกได้เลยว่าสุดท้ายปลายทางความสัมพันธ์ มันมีโอกาสที่เขาอะค่ะจะเลือกคุณแล้วคุณก็จะคือคนที่ใช่ของเขา ในท้ายที่สุดเลยนะ แต่ในณเวลานี้หรือเร็วๆนี้นะคะ ยังเป็นเหมือนเดิม ถ้าเขาเจ้าชู้เรื่อยๆก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ อืม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ จะมีแต่ความทุกข์เข้ามาหาคุณนะคะ ความรักที่ไม่สมหวังนะ อืม ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังไม่สมหวัง แต่ถ้าหากว่าใครยังหวังกับความสัมพันธ์นี้ในอนาคตนะคะ พี่นางฟ้าใบสุดท้ายก็บอกว่า ความสุขนะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มสุดท้ายแล้วมันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่มันก็คือนานอะบีมองว่ามันไม่เร็วจริงๆนะ อ่ะ ขอลัคนาราศีค่ะ คนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่สิบ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ บีเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ